อ่ะ ใบงานที่ สามจุดสอง นะคะ เรื่องของลำดับเลขคณิตนะคะ ลักษณะของลำดับเลขคณิตก็คือจะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ หรือลดลงโดยการหารนะ เช่น สองไปสี่ สี่ไปแปด แปดเป็นสิบหก ก็คือคูณทีละสองใช่ไหมคะ หรืออาจจะเป็นแบบนี้ หนึ่ง ต่อไป ศูนย์จุดหนึ่ง ต่อไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ต่อไปจะเป็นอะไร ต่อไปจะเป็นอะไรคะ ศูนย์จุด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือ เป็นการ คูณด้วยอะไร คูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง ถูกไหม ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง ได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คูณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง ได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ อ่ะ ดังนั้น พจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตอยู่ในรูปของ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ ไปเรื่อยๆถึง เอ เอ็น เหมือนกันนะคะ โดยที่ เอ หนึ่ง เป็นพจน์แรก N เอ หนึ่ง เป็นพจน์แรกนะ และ R เป็นอัตราส่วนร่วม อัตราส่วนร่วมก็คือตัวเลขที่เราเอาไปคูณแล้วได้พจน์ต่อไปนั่นเองนะคะ เราจะเขียนพจน์อื่นๆในรูปของลำดับเลขคณิตได้เป็นนะคะ เอ สอง เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ R เอ สาม เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ R กำลังสอง เอ สี่ เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ R กำลังสาม คล้ายๆลำดับเลขคณิตไหมคะ ดังนั้น เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง R ยกกำลัง n ลบหนึ่ง ดังนั้นพจน์ทั่วไปก็จะคือตรงนี้ค่ะ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง R ยกกำลัง n ลบหนึ่ง นะคะ นี่คือพจน์ทั่วไป อ่ะมาดูตัวอย่าง ตัวอย่างที่สองค่ะ เขาบอกว่าจงเขียน สี่พจน์แรก สี่พจน์แรกก็คืออะไร เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม แล้วก็ A อะไรคะ เอ สี่ โดยที่ มี ของลำดับเลขคณิตที่มี ปึ๊บอ่ะลงละ มี สิบเอ็ด เป็นพจน์แรก ดังนั้นหมายความว่า เอ หนึ่ง เท่ากับ สิบเอ็ด และมี R เป็นอัตราส่วนร่วม ดังนั้น R เท่ากับ สี่ นะคะ ดังนั้นลำดับเรขาคณิตนี้มี เอ หนึ่งเป็นสิบเอ็ดและ R เป็นสี่ จากสูตร เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง R ยกกำลัง n ลบหนึ่ง สูตรมาอีกแล้วนะคะ ดังนั้น เอ สอง ก็เท่ากับ เอ หนึ่ง R เราก็แทนค่า สิบเอ็ดคูณสี่ เท่ากับ สี่สิบสี่ เอ สาม เอ หนึ่ง R กำลังสอง ก็เป็น สิบ สิบเอ็ดคูณกับสี่กำลังสอง อ่ะ ปึ๊บปึ๊บประมาณนี้นะคะ อ่ะ ลองทำดูดีกว่า มาดู ข้อหนึ่ง ทำละทำละตื่นได้แล้วลูก จะให้ทำละ ฟังเฉยๆมันจะง่วงใช่ไหมอ่ะ จะให้ทำละ ข้อหนึ่งค่ะ ข้อหนึ่ง จงเขียนสี่พจน์แรกของลำดับเลขคณิต ที่มีสองส่วนห้าเป็นพจน์แรก สองส่วนห้าพจน์แรกก็คืออะไรลูก A อะไรคะ เอ หนึ่ง ใช่ไหม และมีห้าเป็นอัตราส่วนร่วมดังนั้น R เท่ากับห้า วิธีทำลำดับเลขคณิตนี้มี เอ หนึ่ง เท่ากับ เอ หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่ สองส่วนห้า R เท่ากับเท่าไหร่คะ R เท่ากับห้า ดังนั้นจากสูตร เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง R ยกกำลัง ไม่ต่อแยกชื่อดีกว่า ห้าทับห้าแบบนี้กลุ่มอะไรกลุ่มหนึ่งหรือกลุ่มสอง ฮะ กลุ่มหนึ่งหรือกลุ่มสอง กลุ่มสอง วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย สิบเจ็ดนะ เช็คชื่อก่อนธนานุสรณ์ ลา ณัฐวุฒิ วิทูล วีรศักดิ์ ไหนวีรศักดิ์ยกมือ ศักดิ์นนท์ สมบูรณ์ สุ สุพลพี่ ออกแล้วเนาะออกหรือขาด ออกนะ อติรุธ อนุวัฒน์ อภิรักษ์ เอกภพ กัญญารัตน์ ชนลชา ณัฐนันท์ มรุตปายาต นิธิทัศน์ มงคล มงคล สูตรเรา เอ หนึ่ง R ยกกำลัง R ยกกำลังอะไรเนี่ย ยกกำลังอะไรลูก เออ R ยกกำลัง n ลบหนึ่ง ดังนั้น A สองจะได้เท่าไหร่รัฐวุฒิ รัฐวุฒิคะ A สองเท่ากับ A หนึ่งคูณ คูณอะไร อ่ะ คูณ R นะ ดังนั้น R ของเราก็จะได้เป็นเศษสองส่วนห้าคูณ R คือเท่าไหร่ R คือเท่าไหร่เนี่ย เออ คูณห้า สองส่วนห้าคูณห้าได้เท่าไหร่วิทูล ตัดได้ไหมเนี่ย ห้าหนึ่งห้า ห้าหนึ่งห้า เหลือสองคูณกับ หนึ่งได้เท่าไหร่ครับ เออ ได้สอง ต่อไป วีรศักดิ์ วีรศักดิ์ A สามเท่ากับ A หนึ่งคูณ R ยกกำลังอะไร เออ ยกกำลังสอง ดังนั้น ศักดิ์นนท์ ศักดิ์นนท์อยู่ไหนครับ ศักดิ์นนท์ดังนั้น สองส่วนห้าคูณห้ายกกำลังอะไร กำลังอะไรเนี่ย กำลังอะไรเนี่ย เออ ห้ากำลังสองนะ ดังนั้นครูคิดเพิ่มนะ สองส่วนห้า ห้ากำลังสองมันก็คือห้าคูณกันกี่ตัวลูก สองตัวแบบนี้ใช่ไหม ดังนั้นตัดกัน ห้าหนึ่งห้า ห้าหนึ่งห้า ดังนั้นเหลือเท่าไหร่ เออ เหลือสิบ ทำไมได้สิบ ก็ห้ามันคูณกับสองเนาะ ถูกไหม เหลือสองกับห้าคูณกันใช่ไหมลูก อ่ะ ต่อไป สมบูรณ์ สมบูรณ์ยกมือ สมบูรณ์ A สี่ เท่ากับ A หนึ่ง คูณกับ R ยกกำลังอะไร เออ เก่งมาก R กำลังสามนะคะ ดังนั้น อติรุธ ยกมือ อติรุธดังนั้น สองส่วนห้าจะคูณกับห้ายกกำลังอะไร สาม ดังนั้นก็จะได้เป็นสองส่วนห้าคูณกับห้ากี่ตัว อนุวัตร สามตัวถูกต้องนะคะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ดังนั้นเราก็ตัดห้าได้หนึ่งตัวใช่ไม่ใช่ อ่ะ ใช่นะคะ ดังนั้นเอกภพ อยู่ไหน ตอนนี้เราเหลือสองคูณห้าคูณห้า ได้เท่าไหร่ เออ ได้ห้าสิบนะ ห้าสิบนะคะ ดังนั้นสี่พจน์แรกของเราคืออะไร ณัฐนันท์ สี่พจน์แรกเราสรุปได้ว่า ลำดับของลำดับเลขคณิตเอาตรงไหนมาตอบลูก อ่ะ พจน์แรกก่อน เอ สอง คือสองส่วนห้าใช่ไหมลูก ต่อไปเป็น สองค่ะ ต่อไปเป็น สิบ และสุดท้ายคืออะไรคะ ห้าสิบ อ่ะ จะยาง เสร็จแล้วนะ ต่อไปไปที่ข้อสองค่ะ เหมือนเดิมเลย ข้อสองเขากำหนดให้ เอ หนึ่ง คือ นะ เอ หนึ่ง คือเท่าไหร่ รัฐวุฒิ เอ หนึ่ง คือเท่าไหร่ อ่า เอ หนึ่ง คือลบห้านะคะ R คือเท่าไหร่ เออ R คือลบสองนะ วิทูล ลำดับเลขคณิตนี้มี เอ หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่นะ ลบห้า แล้วก็ R เท่ากับเท่าไหร่คะ ลบสองนะคะ อ่ะ วีรศักดิ์ ยกมือ วีรศักดิ์จากสูตร เอ เอ็น เท่ากับอะไรคะ เอ หนึ่ง R ยกกำลัง เออ n ลบหนึ่ง เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง R ยกกำลัง n ลบหนึ่งนะคะ สักนนดังนั้น เอ สอง เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณกับอะไร เอ หนึ่ง คูณกับอะไร เอ สอง อ่ะ R ยกกำลังสองลบหนึ่งใช่ไหม สองลบหนึ่งได้เท่าไหร่ หนึ่ง ดังนั้นมันก็เหลือ เอ หนึ่ง R เพราะจริง R เฉยๆมันคือ R กำลังหนึ่งแต่เราไม่เขียนใช่ไหม ครับ อ่ะ ต่อไป ดังนั้นเราจะแทนค่านะคะ สมบูรณ์ ดังนั้นแทนค่า เอ หนึ่ง ด้วยเท่าไหร่ ลบห้า R เออลบห้าครูเขียนลบหนึ่งเฉยลบห้า R คือเท่าไหร่ครับ ลบสองครูเขียนเป็นวงเล็บชนกันนะ อติรุธลบห้าคูณลบสองได้เท่าไหร่ลูก ได้สิบต้องครับ ต่อไปอนุวัฒน์ดังนั้น เอ สาม จะได้เป็น เอ หนึ่ง R กำลังสองเก่งมากครับ ดังนั้นเราจะแทนค่าเอกภพไหน เอกภพอยู่ไหน เราจะแทนค่า เอ หนึ่ง ด้วยลบห้าแล้วคูณกับลบสองกี่ตัว เออ ลบสองสองตัว ณัฐนนท์ณัฐนันลบห้าคูณลบสองคูณลบสองได้บวกหรือได้ลบ ลบคูณลบได้บวกใช่ไหม ถ้าลบคูณกันสามตัวมันจะได้ลบหรือได้บวกคำตอบคือได้ลบนะคะ ถ้าลบมันจับคู่ได้มันจะเป็นบวก แต่ตอนนี้มันจับคู่ไม่ได้ใช่ไหม มันก็เลยติดลบ อ่ะห้าคูณสองได้สิบ สิบคูณสองก็เลยได้ ได้ลบยี่สิบนะคะ ลบยี่สิบโอเคไหม ต่อไปมรุทายาท เอ สี่ ได้เป็น เอ หนึ่ง คูณกับอะไร เอ หนึ่ง R ยกกำลัง อ่ะกำลังสามนะคะ เท่ากับแทนค่าค่ะ มงคล มาแล้ว อ่ะ แทนค่าได้เป็น เอ หนึ่ง คือลบ เอ ห้า คูณกับลบสองกี่ตัว สามตัว ลบสอง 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 อ่ะ กลับไปที่ณัฐวุฒิตอบเท่าไหร่นะ ตอบเป็นลบหรือตอบเป็นบวกก่อน เดี๋ยวณัฐวุฒิอยู่ไหน ตอบเป็นลบหรือไปบนบวก อ่ะ ตอบเป็นบวก ดังนั้นได้เท่าไหร่ครับสี่สิบถูกต้องนะคะ ต่อไป เอ ห้า วิทูล วิทูล เอ ห้า เท่ากับสูตรอ่าได้เป็น เอ หนึ่ง คูณกับ R กำลังอะไร กำลังสี่อ่ะแทนค่าค่ะวีรศักดิ์ อยู่ไหน วีรศักดิ์ดังนั้น เอ หนึ่ง คือลบห้าใช่ไหมแทนด้วย R คือลบสองดังนั้นเอาลบสองคูณไปกี่ตัวครับ สี่ตัวลบสองหนึ่งสอง สามและ สี่ ได้ลบหรือได้บวก สักอ่าน สักนน ได้ลบหรือได้บวก ได้ลบลบเท่าไหร่ เพื่อนช่วยหน่อยสักนน เออแปดสิบนะคะ ก็คือห้าสองสิบใช่ไหม สิบคูณสองได้ยี่สิบยี่สิบคูณสองได้สี่สิบสี่สิบคูณสองได้แปดสิบเราจะคิดจากตรงนี้ก็ได้หรือ นักเรียนดู ตัวแรกคือลบห้าใช่ไหม ลบห้าไปสิบ ดังนั้นมันก็คือลบห้าคูณลบสองใช่ไหมได้ลบสิบตรงนี้นะ ตรงนี้จริงๆมันก็คือมาจาก ตัวนี้ก็คือมาจากลบห้าคูณสอง ขอโทษขอโทษ มาจากลบห้าคูณกับ ลบสองถูกไหม อ่ะจากสิบตรงนี้ขึ้นไปลบยี่สิบ มันก็เหมือนเอาตรงนี้ค่ะ คูณลบสองไปเห็นไหม แล้วก็ขึ้นมาเป็นอะไรคะ สี่สิบ ปากกาครูวุ่นวายมากเลยนะแป๊บนึง อ่ะจากลบยี่สิบไปสี่สิบก็คือคูณลบสองจากสี่สิบไปลบแปดสิบก็คือคูณลบสองนั่นเองนะคะ อ่ะดังนั้นข้อนี้เราก็จะได้ห้าพจน์แรกคืออะไรคะ สมบูรณ์ ห้าพจน์แรกคือ ลบห้าอะไรอีก ปึ๊บนะ ลบห้า สิบต่อไป ลบยี่สิบต่อไป สี่สิบและสุดท้ายคือ ลบแปดสิบนะคะอ่ะ ทันไหมคะ ทันไหมคะ ไปข้อต่อไปได้ยังคะ ไปได้แล้วนะ ต่อไปข้อสามค่ะจงหาสามพจน์ถัดไปของลำดับเลขคณิตหนึ่ง เจ็ด สี่สิบเก้าดังนั้นสามพจน์ถัดไปให้เราหาอะไรลูก ตอนนี้เขาให้ เอ หนึ่ง ถูกไหม เอ สอง แล้วก็ เอ สาม ดังนั้นสามพจน์ตัดถัดไปเราหา เอ สี่ เอ ห้า แล้วก็ A อะไรคะ เอ หก นะคะ อ่ะ ลำดับเลขคณิตนี้มีอาติรุต ยกมือ เอ หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่คะ ฮะ เอ หนึ่งได้เท่าไหร่ อ่ะ เอ หนึ่ง คือหนึ่งถูกต้องนะคะ อันนี้วัด อนุวัตอนุวัต R เท่ากับเท่าไหร่คะ R หาได้จากว่ามันคูณอะไรใช่ไหม หรือวิธีคิดก็คือให้เอาพจน์หลังหารด้วยพจน์หน้าที่อยู่ติดกันดังนั้นครูเอาคู่นี้นะ เอาคู่นี้นะหนึ่งกับเจ็ดดังนั้นหนึ่งหารเจ็ดได้เท่าไหร่ลูก ได้เจ็ด R คือเจ็ดนะคะ อ่ะเหมือนเดิม เอกภพ สูตร เอ เอ็น เท่ากับ อะไร เอ หนึ่ง R ยกกำลัง R ยกกำลัง กำลังหนึ่งไงล่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยสูตรเนี่ยสูตรสูตรสูตร เห็นสูตรไหมลูก เอ หนึ่ง R ยกกำลัง N ลบหนึ่งนะ ดังนั้นตรงนี้ เอ หนึ่ง R ยกกำลังอะไรคะ N ลบหนึ่ง เนาะ ณัฐนาน ดังนั้น เอ สี่ ได้เป็น เอ หนึ่ง คูณกับ R ยกกำลังอะไร ตอนนี้ของเรา เอ สี่ ลูก ดังนั้น R ยกกำลังสี่ลบหนึ่งถูกไหม สี่ลบหนึ่งได้เท่าไหร่ลูก เออ กำลังอะไร เออ กำลังสาม สามมาจากไหน สามมาจากสี่ลบหนึ่งไง ใช่ไหมคะ ดังนั้นตอนนี้ เอ หนึ่ง ของเราคืออะไรนะ มนุมนุทายาท เอ หนึ่ง ของเราคืออะไร เอ หนึ่ง คือ เอ หนึ่ง คือหนึ่ง ดังนั้น R ยกกำลังสาม เราคูณเจ็ดไปกี่ตัวคะ สามตัว อ่ะ นักเรียนขา เจ็ดคูณกันสามตัวได้เท่าไหร่ เจ็ดสองสิบหก ตายละเจ็ด เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าอ่ะสี่สิบเก้านะถึงตรงนี้เราได้สี่สิบเก้าดังนั้นสี่สิบเก้าคูณกับเจ็ดได้เท่าไหร่ เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดหกสิบสามใส่สามทดหก เจ็ดสี่ ยี่สิบแปดยี่สิบแปดบวกอีกหก สามร้อยสี่สิบสาม อ่ะ ดังนั้นหน้าที่ของเราหา A อะไรต่อคะ A ห้ากับ A หก อ่ะทำต่ออีกสองข้อแล้วก็สรุปคำตอบทำได้ไหมคะ ทำได้เนาะโอเคเสร็จแล้วส่งเลยนะคะ อ่ะสำหรับคาบนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ ยังไม่ได้สวัสดีเราสวัสดี